สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family นะคะ วันนี้ก่อนมามีจะพาน้องเข้าห้องเนาะ ก่อนมามีจะทำความสะอาด มามีพาทุกคนมาดูเด็กน้อยแล้วก็พี่ๆ มานอนอาบแดดนะคะ แดดส่อง อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเหมือนมันย้อนแสงเนาะ แพนด้า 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 แนวหน้าของหนูไหมทุกคนดูสิคะ แพนด้าเอ้ย พี่ชายสองคนโน้นอยู่นั่นนะคะ แดดส่องเนาะอาจจะมองไม่ชัด แต่ว่าก่อนที่มามิจะพาเข้านอนเนาะ เฮ้ย บิสกิต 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 ถ่ายได้ไม่นานก็เอาละค่ะทุกคน ตะลุมบอลกันอีกแล้วสองพี่น้อง อุตส่าห์ว่าจะถ่ายโมเมนต์น่ารักกำลังนอนอาบแดดกัน สรุปเนี่ยเป็นโมเมนต์อะไรหลง โอ้ยดูดิ เอาละเอาละมวยสองคู่เลย มวยถูกคู่เลยทีเนี้ย คู่เด็กน้อย แล้วก็คู่ใหญ่ ตกลงเนี่ยมันมีเป็นถ่ายคู่อะไรกันแน่เนี่ย เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่หาว่ามามีไม่แยกนะเนี่ย แต่ว่าน้องเล่นกันแค่อย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่เคยได้บาดเจ็บสาหัสเหมือนที่มามีเคยบอกทุกคลิปเนาะมามีถึงปล่อย แต่ว่าก็จะปรามอยู่แบบเนี้ย พี่มิกกี้ พี่มิกกี้ ไม่ได้เลยมามีจะขอถ่ายบรรยากาศน่ารักน่ารักหน่อยไม่ได้สรุปเนี่ย เอาบรรยากาศตะลุมบอล เดี๋ยวก็มีจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหางใช่ไหมลูกเนี่ย ภาพยิ่งไม่ค่อยชัดอยู่ ภาพยิ่งไม่ค่อยชัดอยู่ มามีขอสักช็อตได้ไหมครับ สักช็อตช็อตน่ารักน่ารักได้ไหมครับ ถ้างั้นก็เอาเป็นมาถ่ายพี่มิกกี้ง่วงนอนแล้วกันเนาะลูกเนาะ เพราะว่าน้องสองคนนั้นไม่ให้มามี่ถ่าย อะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวมามี่ไม่มีคลิปให้ทุกคนดูเลย ยังไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกวันเนาะลูกเนาะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยไหนว่าจะนอนอาบแดดลูกมามี่ไม่เห็นเลย มากวนกัน มากวนกัน กองกันอยู่นู่นแล้วค่ะทุกคน ยิ่งย้อนแสงอยู่ มามี่ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้าน กะว่าจะถ่ายคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูก่อน ก่อนที่จะเอาน้องน้อยเข้าห้องมามี่จะได้ทำความสะอาดบ้านเนาะ กองกันอยู่ตรงโน้น ดูสภาพผ้ามงผ้าม่าน ผ้าเช็ดเท้าเนี่ยคือ ดูไม่ได้เลยนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงมงเลี้ยงแมวมาเนี่ย ภายในกี่ปีนี้ลูก มามีได้เปลี่ยนผ้าม่าน2ครั้งแล้วค่ะ ยังไม่ถึง2 ปีเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าพี่ลักกี้เพิ่งจะครบ2 ขวบเมื่อวันที่ 7 นี่เอง ได้เปลี่ยน2 รอบแล้วค่ะผ้าม่าน พี่มิกกี้พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ค่ะถ้างั้นก็ไม่มีอะไรมากเนาะไร้สาระอีกแล้วพวกเราอุตส่าห์จะถ่ายภาพดีๆให้ทุกคนดู ไปแล้วค่ะถ้างั้นก็ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วเนาะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้เราเหมือนเดิมนะคะ ช่อง My Ubon Family เนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมามีไปทำความสะอาดแล้วเด็กน้อยดื้อ ไปแล้วค่ะ